สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Patch Talk เหมือนเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับทางผมจะมาพูดถึงการอัปเดต Beta Test สามสิบ ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เอง แล้วทางช่องของเราก็ได้ทำการเล่นไปแล้วนะครับ ไปไปดูว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับ เรื่องที่ หนึ่ง การเพิ่มจำนวนช่อง save ให้เราทั้งหมด ห้า ช่องนะครับ เล่นกันแบบจุกๆไปเลย ครบ ห้า แผนที่แน่นอนนะครับ เรื่องที่ สอง หน้าต่างการเลือกตัวละครแบบใหม่ ในส่วนนี้นะครับจะมีการปรับเปลี่ยนหน้าตาไปเยอะพอสมควร เราสามารถดูได้แล้วนะครับว่าตัวละครนั้นๆเนี่ยเป็นหัวหน้าแบบไหนนะครับ Warlord Trader Builder และ Sheriff นะครับ ดูได้แล้ว และหากเพื่อนๆนะ เผลอกดพลาดตัวละครดีๆไป เราก็สามารถกดย้อนกลับไปหาตัวละครนั้นได้ถึง สอง ตัวละครด้วยกัน เออ นี่คือระบบใหม่นะครับ Rollback นั่นเอง และการใช้งานในส่วนนี้เนี่ยไม่จำกัดครั้งนะครับ แต่ระยะการย้อนกลับนะครับ ย้อนได้แค่ สอง ตัวเท่านั้น สาม ตัวขึ้นไปไม่ได้นะ สาม สี่ ห้า คือไม่ถึงนะครับ ได้แค่ สอง ตัวเท่านั้น ต่อมาเรื่องที่ สาม ครับ หน้าต่างการเลือกแผนที่แบบใหม่ ในส่วนนี้นะครับ ทุกคนจะได้รับข้อมูลของแผนที่นั้นแบบเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชื่อบ้านต่างๆ และ Mark Outpost ประวัติโดยย่อ และจะมีการบอกว่าในเมืองนั้นๆเนี่ยเรามีกี่ save ที่เล่นแผนที่นั้นอยู่นะครับ สมมุตินะ เพื่อนๆนะครับ เลือกเล่นแผนที่ Trumbull Valley สี่ save ไปเลย มันก็จะมีขึ้นบอกนะครับว่าในแผนที่ Trumbull Valley เนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามีทั้งหมด สี่ save ด้วยกันที่เล่นแผนที่นี้อยู่นะครับ เป็นการ keep record นะ มา มาต่อที่เรื่องที่ สี่ ครับ หน้าต่าง Legacy Pool แบบใหม่ โดยเพื่อนๆนะครับสามารถกด Space Bar เพื่อดูไอเทมของตัวละครนั้นได้เลย ว่าเขามีของอะไรบ้าง เราสามารถดูได้แล้วนะครับ เรื่องที่ ห้า ระบบการเรียกตัวละคร Legacy มาเข้าบ้านใหม่ใน save ใหม่ของเรานะครับ ในส่วนนี้นะจะมีคำสั่งที่ชื่อว่า Recruit Legacy Survivor นะครับ ให้กดกัน ถามว่าต้องเสียอะไรไหม ต้องเสียนะ ราคาในการเรียกตัวละคร Legacy นะครับ หนึ่ง ตัวอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทด้วยกัน ก็ยังไม่แน่ใจว่าราคานี้เนี่ยมันจะมาเป็น Official ไหม หรือจะมีการปรับราคาหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ต้องรอดูนะ โอเค ต่อมาเรื่องที่ หก ครับ การเอาตัวละครในบ้านกลับเข้าไปยัง Legacy Pool โดยจะมีคำสั่งที่ชื่อว่า Send to Legacy Pool นะครับ เมื่อกดไปแล้วให้เราไปคุยกับตัวละครตัวนั้น เขาจะไปอยู่ใน Legacy Pool เพื่อรอเพื่อนๆ เรียกเข้าบ้านใหม่นั่นเอง โอเคนะครับ และการส่งตัวละครกลับไปแบบนี้เนี่ย เราสามารถส่งใครกลับไปก็ได้เลย จะเป็นชาวบ้านตัวละครแบบชาวบ้าน A ชาวบ้าน B เพิ่งรับเข้ามาเนี่ย ก็สามารถส่งกลับไปได้เหมือนกันนะครับ สบายๆมาก ต่อมาเรื่องที่ เจ็ด ครับ ระบบการจัดหมวดหมู่ไอเทมแบบใหม่ เมื่อเพื่อนๆเปิดล็อกเกอร์ในบ้านขึ้นมา จะเห็นว่ามีคำสั่งใหม่ขึ้นมาแล้ว โดยการกดตัว C เพื่อเรียงไอเทมใหม่นะครับ อย่างแรกคือจัดตามประเภท สอง จัดตาม damage สาม จัดตามชื่อ สี่ จัดตามของที่เพิ่งได้เข้ามา และ ห้า สุดท้ายครับ จัดตามราคาขายสูงสุดนะครับ โอเคนะ อันนี้คือลองเข้าไปดูกันก่อนนะครับ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น เรื่องที่ แปด ระบบการย่อยของแบบใหม่ ในระบบเก่านะครับ เราไม่สามารถย่อยไอเทมที่เป็นพวก mod ขวดยาบัตร plague bandage อุปกรณ์อัปเกรดอะไรพวกนั้นคือย่อยไม่ได้ใช่ไหม แต่ปัจจุบันนะครับ เราสามารถย่อยได้แล้ว สุดท้ายครับเรื่องที่ เก้า หลังจากเพื่อนๆนะครับ เล่นจบเนื้อเรื่อง Leader ไปแล้ว เราสามารถเล่นต่อได้เลยทันที โดยจะมีหน้าต่างการทำงานแบบใหม่ขึ้นมานะครับ อ่ะ มาทำความเข้าใจกันก่อน ว่าส่วนไหนเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ เริ่มกันที่ฝั่งซ้ายก่อน ในส่วนนี้นะครับ มันคือการบอกว่าตัวละครฝั่งนี้เนี่ย เราเพิ่งเล่นจบมา เป็นบ้านปัจจุบันนะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ย มันคือตัวละครใน Legacy Pool ที่เคยเล่นจบไปแล้วจากเซฟอื่น หรือตัวละครที่เราส่งกลับเข้ามานั่งในนี้นะครับ อืม Send to Legacy อ่ะ โอเค น่าจะเข้าใจเนาะ อ่ะ มาครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามนะว่าการทำงานมันเป็นยังไงนะครับ คำถามแรก เราสามารถเอาตัวละครทั้งหมดเนี่ยมาเล่นได้ไหม แบบปรับแต่งยกเซตไปเลย ล้างกระดานฝั่งซ้าย เกลี้ยงไปเลย ไม่เอา เอาไปเก็บไว้ฝั่งขวา แล้วทีนี้เอาฝั่งขวามาใส่ฝั่งซ้ายได้เปล่า แบบนี้ได้ไหม คำตอบคือไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะ ตัวละครนะครับที่เราสามารถเอาไปเล่นได้ในรอบหน้า จะต้องเป็นตัวละครที่เพิ่งเล่นจบมาล่าสุดนะครับ อ่า ซึ่งก็คือฝั่งซ้ายเท่านั้นนะ เขาจะมีสถานะบ่งบอกเป็นสีม่วงๆนะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยเพิ่งเล่นจบมา สามารถเอาไปเล่นต่อได้นะครับ คำถามข้อที่สอง แล้วตัวละครฝั่งขวาเนี่ยที่อยู่กันแบบเยอะแยะมาก เอาเข้าไม่ได้ แล้วทำยังไง ในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆ ต้องเริ่มเข้าแผนที่ใหม่ก่อน และโทรเรียกตัวละครที่เราต้องการนะครับมาเข้าบ้านนะ เป็นการกลับไปใช้ระบบนั้นนะครับ และตัวละครฝั่งขวาเขาจะมีสถานะเป็นตัวสีส้มๆ เพื่อบ่งบอกว่ามีสถานะเป็นเพียงแค่ตัวละคร Legacy ที่ต้องรอเพื่อนๆนะครับ โทรเรียกเข้าบ้าน อ่า โอเคนะ ต้องใช้ระบบ Recruit Legacy Survivor นะครับ ในการโทรเรียกเข้ามา ราคา พันสองร้อย อ่ะ อ่ะ มา คำถามข้อที่สามต่อมาครับ แล้วการเริ่มเล่นแบบใหม่ ไอเทมทุกชิ้น รถทุกคัน อาหารทุกอย่างที่ฟาร์มมาเนี่ย จะหายหรือเปล่า มาด้วยไหม คำตอบคือมาทั้งหมดนะครับ ไม่หายนะ รถก็มาด้วย แต่เมื่อไหร่ที่เราทำการกด disband นะครับ เนี่ยแหละของถึงจะหายไป คำถามข้อที่สี่ต่อมาครับ เราสามารถเลือกบ้านไหนอยู่ก็ได้ใช่ไหม คำตอบคือใช่ครับ ถูกต้อง บ้านไหนก็ได้ เพียงแค่เพื่อนๆนะครับ ต้องเตรียมเงินไว้ก่อนจากเซฟล่าสุดนะ รวมถึงเลือกตัวละครให้มาพอดีกับความต้องการของบ้านด้วยนะครับ ถ้าจะเป็นบ้านใหญ่สุดก็ต้องเป็น แปด คน ถูกต้องไหม เพราะงั้นคือต้องเลือกมา แปด คนขึ้นไปเหมือนกัน โอเค เอาเลยครับ มาถึงข้อสุดท้ายนะ ในขณะที่เราเลือกบ้านเนี่ย สังเกตเห็นไหมครับ ว่าราคาของบ้านมันสูงผิดปกติใช่ไหม อันนี้คือเขาหมายถึงว่าจะเป็นการเคลียร์ Plague Heart ให้หรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่การเคลียร์นะ แต่มันจะเป็นการทำให้ Plague Heart นะครับไปเกิดที่อื่น อ่า Plague Heart เนี่ยยังมีเท่าเดิม เพียงแต่ว่า Plague Heart มันจะไม่เกิดตรงบ้านของเรา มันจะไปเกิดพื้นที่อื่นรอบข้าง เราต้องทำลายเต็มจำนวนเหมือนเดิมนะครับ ยังเท่าเดิม โอเคครับ และนี่คือทั้งหมดของระบบอัปเดต สามสิบ ต่อไป ที่เพื่อนๆ จะได้ไปเล่นในเดือนกรกฎาคมกัน สำหรับวันนี้ทางผมขอตัวลาไปก่อนเหมือนเช่นเคย เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ